คลิปนี้ผมก็จะมาทำการ modify หัวเทียนนะครับ ผมจะตัด เขี้ยวหัวเทียนออกนะครับผม อันนี้ก็ ทำการตัดเขี้ยวหัวเทียนออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูผลลัพธ์กันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ให้ดูความ แตกต่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ดูไปด้วยฟังไปด้วยนะครับ ทางขวาจะเป็นหัวเทียนเดิมที่ผ่านการ โมแล้วนะครับ ซึ่งผมได้ทำการโมเรียบร้อยแล้ว ส่วน ทางซ้ายจะเป็นหัวเทียนเดิมเดิมๆที่ยังไม่ได้ modify อะไรเลยนะครับ <coughs> สิ่งที่เห็นก็ เป็นไปตามวิดีโอนะครับที่ท่านได้เห็นนะครับ